หวยลาวออกอะไรกูจะรู้ไหมล่ะมึงมาถามกูอะไรกับหวยล่ะกูไม่ได้เป็นคนใบ้หวย มึงก็มาขอกูอยู่ได้กูไม่เคยใบ้หวยมึงไปถูกกันเองไม่เกี่ยวกับกูกูก็พูดไม่รู้กี่ครั้งเลยครับก็วิ่งมาขอกันอยู่ได้ มึงไปถามมีคนตีเลขมันเป็นคนตีถูกกูไม่ได้ให้มันไปตีกันเอง อย่างงวดล่าสุดอายุกูเนี่ยมันก็ไปตีกันเองกูไม่ได้ให้นะ แต่ดันไปมีประเด็นออกรายการเนี่ยรายการอะไรนะ
เออ วันนั้นเหรอครับ
รายการอะไร ฮะ
วันนั้นเหรอ
ใช่วันนั้นอาจารย์พูดอายุมันเขาทายอายุกันในรายการอ่ะแล้วมันก็ออกก่อนวันหวยออกวันหนึ่ง
เออรู้หน้าไม่รู้ใคร
รู้หน้าไม่รู้ใครอ่ะ เขาทายรายการในรายการเขาทายอายุกูอายุ38แล้วพิธีกรก็เฉลยไอ้ชื่ออะไรนะไอ้คนนั้นอ่ะ
ไม่รู้จักครับ
จำไม่ได้ละ เป็นไทยอะไรสักอย่างชื่ออะไรนะแทนไทยอะไรกูจำชื่อไม่ได้ที่มันอ้วนๆหน่อยอ่ะ ที่ออกรายการอ่ะเขาทายอายุแล้วมันทายถูกว่ากูอายุ38แล้วคนก็เอาไปกันเรื่อยเลย คนขายพวงมาลัยคริสตัลที่ซื้อไป ไหว้พระและสิ่งศักดิ์สิทธิ์วางบนตักเขาไม่สบายใจดูไม่เหมาะสม ไม่เหมาะซื้อใหม่มีคนเอาที่วางเท้ามาวางข้างๆพวงมาลัยอีกเลยหยุดไม่ทำอะไร และควรหรือไม่ไม่เข้าใจอ่ะพิมพ์ใหม่นี่งงว่ะไม่เข้าใจคำถาม อาจารย์ไปออกรายการกับด็อกเตอร์วันไหนวันที่28จ้าช่องรายการท็อปนิว28ท็อปนิว
สดบ่ายสองครับสดไป
บ่าย 2รายการสด เขาชื่ออาไทยอาไทยอาไทย นั่นแหละนั่นแหละ แล้วกูฮาที่สุดในรายการคืออะไรรายการอะไรนะ
รู้หน้าไม่รู้ใคร
รายการรู้หน้าไม่รู้ใคร ทีมงานเนี่ยเก็บกูหลังรายการอย่างดีเลยนะเอากูไปซ่อน เพราะกูเป็นปริศนาใช่ไหมเขาต้องทายปริศนาว่ากูคือใคร เอากูไปหลบ อาจารย์อย่าออกมานะคะเวลาจะออกมาให้ดูก่อนว่ามีคนไหมแล้วบอกหนูก็ได้เดี๋ยวหนูเนี่ยจะเอาอาจารย์ไปเก็บก่อนเดี๋ยวหนูจะแอบอาจารย์เอาเข้าไปในห้องน้ำแอบกู แขกรับเชิญเดินผ่านกูม่านเนี่ยบางประดุจกางเกงในผู้หญิง บางมากไม่รู้จะบางไปไหนบ้านนี่คือโปร่งแสง แต่สีดำนะมึงบ้านนี่โปร่งมากแล้วข้างในกูเปิดไฟข้างนอกมืดมึงจินตนาการภาพบางโปร่งแสงสีดำ ถ้าข้างนอกเปิดไฟข้างในปิดไฟจะไม่เห็นแต่ข้างนอกเขาเรียกนะข้างในเปิดไฟข้างนอกปิดไฟมันจะเห็นข้างในมึงนึกออกป่ะเหมือนกระจกติดฟิล์มอ่ะ พิธีกรแขกรับเชิญเดินไปเข้ารายการต้องผ่านหน้าห้องกู มึงจินตนาการผ่านหน้าห้องกูมองเข้ามากูนั่งอยู่ รีบเปิดม่านอาจารย์เบียร์โอ้ยดีใจมากได้เจออาจารย์ขอถ่ายรูปหน่อย กูแบบอะไรเนี่ยคือแขกรับเชิญเห็นกูก่อน เห็นกูเรียบร้อยแล้วกูแบบอะไรวะกูทำตัวไม่ถูกเห็นกูได้ยังไงม่านปิดอยู่แต่เป็นม่านโปร่งแสง กูก็ต้องขึ้นมายิ้มถ่ายรูปกูก็ให้ถ่ายเสร็จแล้วกูก็บอกหันไปถามแอดมินเมื่อกี้คือหลายคนที่เข้ารายการหรือเปล่าบอกน่าจะใช่แต่มันแต่งหน้าทาแต่งตัวแต่กูไม่รู้จักแล้วเขาคือใคร กูเลยเดินไปหา ทีมงานเขาเห็นอาจารย์แล้วนะเมื่อกี้นี้มันก็เครียด ไม่เป็นไรอาจารย์เดี๋ยวหนูไปนัดแนะเขาเองว่าทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นอ่ะโอเคจบไป เสร็จปุ๊บ มีมาอีกป่ะ
มีเราไปยืนอยู่ข้างหลัง
สักพักหนึ่งกูไปยืนเตรียมตัวจะออกรายการม่านกั้นปิดกูอย่างนี้ประตูที่มันจะเปิดประตูออกมาอย่างนี้ใช่ไหมแล้วกูก็แปะแน่นๆออกมาใช่ไหม กูนั่งอยู่หลังเวทีเตรียมตัวจะเปิดเวที เขาเบรก พักเบรกไปเข้าห้องน้ำมันเป็นรายการไม่ใช่รายการสดเป็นอัดเทปเขาก็เลยพักเบรกไปเข้าห้องน้ำ อีคนในรายการเดินออกมาเข้าห้องน้ำเหลือบตามาเห็นกู อีกหนึ่งคนรอบนี้ผู้ชายรอบแรกผู้หญิงรอบนี้ผู้ชายอยู่คนละฝั่งอีกคนหนึ่งอยู่ฝั่งอาไทยอีกคนหนึ่งอยู่อีกฝั่งหนึ่งกูจำไม่ได้ฝั่งใครก็ไม่รู้ อยู่คนละฝั่งกลายเป็นว่ารู้จักกูทั้งสองฝั่งเลยเห็นกูทั้งสองฝั่งเสมอกัน ทำเป็นมองไม่เห็นกูนะเห็นกูเสร็จปุ๊บเดินไปขากลับเข้ามาไม่มองกูแล้วกูก็หันไปถามหน้า อะไรนะทีมงานเขาเห็นอาจารย์แล้วเป็นอะไรมะมันก็ยืนเครียดอีกแล้ว ไม่เป็นไรอาจารย์ช่างมันช่างมันไม่เป็นไรอ่ะไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไร กูก็แบบที่รายการอะไรเนี่ย คืออะไรเนี่ยแล้วจะซ่อนกูเพื่อ กูอยากรู้แค่นี้เลยซ่อนกูทำไม
จะเข้าห้องน้ำยังเข้าไม่ได้
เข้าห้องน้ำจะต้องให้กูหลบด้วยนะแต่แขกรับเชิญในรายการเห็นกูหมดทุกคน เพื่อ และทายอายุกู โอ้ยเอากูไปหลบทำไมก่อน นี่กูไม่ได้แฉรายการกูพูดขำๆนะ โอ้ยกูละฮาจริงๆแล้วรายการนะกูไปรายการไหนกูไม่เคยเจอรายการไหนทีมงานเยอะขนาดรายการนี้กูไม่รู้ไปขนมาจากไหนกัน กองกันนี่เต็มไปหมด10 กว่าคนเกือบ20 คนได้นั่งเรียงกันเต็มไปหมดแล้วกูก็ตอบคำถามไม่ออกไงประเด็นคือคนมันเยอะไงปกติกูไม่เห็นทีมงานเยอะขนาดนี้แล้วตั้งคำถามกูมีคำถามจะทำบ้านครับกูก็เอาแล้วแล้วกูก็เขินไงคนมันท่าหน้ากูเต็มไปหมดอย่างเงี้ยในทีมงานอ่ะกูก็แบบโอ้กูจะตอบยังไงดีว่ากูตอบไม่ออกเลยอีพิธีกรก็อีทีมงานก็เต็มไปหมดนั่งเฝ้ากูว่ากูจะตอบยังไงรอขำไง โอ้ยกูแต่ละคนแต่ละคน กูเนี่ยไปแต่ละอันแต่ละอันเนี่ยกูจะจับโป๊ะรายการออกมานะ โอ้ย อันนี้รายการอัดเทปนะมันก็จะแบบ ฮาฮาขำๆหน่อยถ้าเป็นรายการสดก็จะอีกแบบนึงอะนะ ถ้ารายการสดอะนะ รายการสดอย่างรายการคุณหนุ่มกรรชัยออกรายการโหนกระแสกับพระปีนเสาไฟฟ้าหน้าบ้านอะเสาอากาศอะ มึงจำได้ไหมพระประหลัดอะ มึงรู้ไหมในวันนั้นคุณหนุ่มกรรชัยเนี่ยเบรกสองรอบเนี่ยยังไม่กินยานะมึงรอบสามแดกยา กูคิดว่าเขาพูดเล่นปรากฏเขาเดินไปเอายามาแกะข้างๆกูนี่เม็ดสีฟ้าเขาเรียกนะบูโกเฟนเหรอ
บูโรเฟนไง
บูโรเฟนอะไรสักอย่างกันน่ะแกะแดกต่อหน้าต่อตากูที่มึงเห็นในรายการอ่ะที่เขาเอากระโถนมาใส่ถุงน้ำอ่ะมึงเห็นไหมแล้วเขาดูดน้ำอ่ะนั่นน่ะคือเขากินยา ปวดหัว คนที่ควรแดกคือกูนะไม่ใช่พิธีกรกูจะบอกให้ <laughs> พิธีกรเนี่ยชงอย่างเดียวกูเนี่ยตอบคำถามธรรมะคืออะไร โอ้ยกูต้องมาเจออะไรก็ไม่รู้อะนะ กูขำมากและที่กูขำที่สุดล่าสุดกูไปม.ศิลปากรที่กูเล่าให้ฟังหมดเลย กูไปม.ศิลปากรเด็กนักศึกษาปริญญาโท เขาจัดกิจกรรม เพื่อมาแบบตอบถามเกี่ยวกับเรื่องสายมูบูชาเทพ เอากูไปเจอกับคนขายวัตถุมงคล แต่เขาไม่ได้แบบสายมูอย่างเดียวเขาก็ดูแบบเกี่ยวกับเรื่องศิลปะด้วยนะเป็นพระพิฆเนศแบบรูปหน้าร่างหน้าตาแปลกๆนะเป็นวัยรุ่นสองคนผู้หญิงกับผู้ชายน่ารักมาก ทำธุรกิจของเขาในการขายเครื่องขายพิฆเนศนะ เอารองสำนักพุทธไป เอารองสำนักพุทธไปเอากูไปแล้วก็เอาคนขายของเนี่ยไปขายพิฆเนศนะ รอบแรกเนี่ยให้กูบรรยายทำก่อนครึ่งชั่วโมงเกี่ยวกับเรื่องสายมูกูก็บรรยายไป กูก็บรรยายนะบรรยายตามปกติเขาก็นั่งฟัง สายมูนะเขาก็นั่งฟัง วันนั้นน่าจะมีคนฟังอยู่ กูก็แบบเอาคนขายพิฆเนศแล้วเอากูมาแล้วกูต้องบอกว่าสายมูมีหรือไม่มีควรบูชาหรือไม่ควรบูชาศักดิ์สิทธิ์หรือไม่ศักดิ์สิทธิ์อีคนนั่งขายพระพิฆเนศนั่งตาปิบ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 กูก็ต้องพูดกูไม่พูดก็ไม่ได้กูก็ต้องพูด กูเนี่ย ไม่ชงเท่าไหร่นะ พอเวลากูพูดจบ ทีนี้ได้เวลาเสวนารองผอ.สำนักพุทธ กับคนขายพิฆเนศ กูก็คิดว่าพอรองผอ.สำนักพุทธเนี่ยคือจะพูดไปตามเหตุตามปัจจัยปรากฏรองผอ.พุทธนี่คือแบบตัวจี๊ดเลยกูบอกให้ คือ โอ้ยกูไม่อยากจะพูดว่ากูสงสารน้องที่ขายพิฆเนศนะ น้องไม่ข้ามสายมาหาพี่ใช่ไหมโอเคไม่เป็นไรแล้วเขาบอกว่าเนี่ยไปปลุกเสกที่วัดมาวัดไหนน้องนี่ขึ้นเลยวัดไหนน้องวันนั้นคนฟังอยู่น่าจะฟังน่าจะแบบกูแบบ โอ้ยเด็กนะแทบจะไม่ได้พูดแต่แล้วกูสงสารมีการโยนไม้ไม่คุยนะอาจารย์เบียร์เอาหน่อยเอาหน่อยกูก็แบบ กูเริ่มสงสารน้องแล้วกูสงสารแล้วเขาบอกว่าวันนี้เขาเตรียมพระพิฆเนศมาเขาไม่รู้ว่ากูจะรับหรือเปล่าพูดในตอนที่เสวนานะเอามาให้อาจารย์เบียร์ด้วยในเตรียมมาแต่ไม่รู้เขาจะรับหรือเปล่าแล้วก็บอกว่าโอ้วันนี้น้องมาขายที่นี่เลยนะข้ามมหาลัยมาขายนะกูแบบโอ้ยอะไรเนี่ยแต่เราเข้าใจเขาเราเข้าใจอาจารย์บอกให้นะรองผอ.สำนักพุทธคนนี้นะ ถ้าวันหนึ่ง ได้ขึ้นเป็นผอ.นะ ตามเหตุตามปัจจัยนะจะไม่รู้ว่าเขานะถ้าวันหนึ่งได้ขึ้นเป็นผอ.สำนักพุทธอาจารย์ว่า ศาสนาเราจะโอเคขึ้น เรื่องสายมูเรื่องพิธีกรรมเนี่ยอาจารย์ว่าโอเคเพราะคนเนี้ยมีสัมมาทิฏฐิสูงผอ.สำนักพุทธอาจารย์ไม่รู้จักนะแต่จะรู้จักรองผอ.ชื่ออะไรจำไม่ได้
อาจารย์บุญเชิดครับ
อาจารย์บุญเชิด
อาจารย์บุญเชิดครับ
อันนี้ดี อาจารย์บุญเชิดเนี่ยอาจารย์ชมเชยเลยดีมากตามหลักคำสอนเป๊ะ สุดยอดอาจารย์บุญเชิด นี่ สำนักพุทธต้องเป็นอย่างนี้ให้หมดช่วยกันจัดแจงจัดการ
เรียกผมแล้วก็โต
เรียกไปเอาให้แอดมินกูไปเอากระโถนมามึงดู โอ้ยเอาตีไข่ก่อน
นึกว่าพูดเล่น
แล้วพูดจริงให้แอดมินกูไปเอากระโถนมาพูดกลางไอ้เนี่ยกลางเสวนา โอ้กูชอบมากอาจารย์บุญเชิดเลยนะแต่น่ารักน่ารักน้องเดียวขายพิฆเนศไม่ได้จำชื่อแบรนด์ไม่ได้เขาให้พิฆเนศอาจารย์มานะ มันเป็นศิลปะร่วมสมัย ศิลปะร่วมสมัยเป็นพระพิฆเนศแบบเหมือนไม่มีหัว
สวยอยู่ครับอาจารย์
มันเป็นปั่นๆริ้วๆอะนะสวยมาเป็นศิลปะก็เอาตั้งโชว์ได้เขาให้มันเป็นเหมือนแบบเป็นเหมือนสีมุกอะนะอาจารย์ก็รับไว้บอกแล้วก็ถ่ายรูปเขา รับได้หมดแล้วกูรับได้หมดแล้วกูวางได้กูไม่ได้บูชากูไม่ได้มีสายมูกูตั้งได้หมดพญานี่เดี๋ยวกูจะเอาพญานาคมาวางตัวน้ำตกแล้วมึงเตรียมตัวรอดูก็ได้กูมีพญานาคอยู่4 อัน4 ตัว เดี๋ยวกูมาวางประดับสวยดีออกทำไมอ่ะกูชอบศิลปะ เดี๋ยวกูมาวางโชงรอดูเลยเดี๋ยวพญานาคกูวางเลยแต่ยังมีใครมาจุดธูปนะกูบอกก่อนนะเดี๋ยวลูกศิษย์ลูกหากูเข้ามาบ้านมาจุดธูปจนกระโถนเคลี้ยงกระบาลก็ให้นะ สารแหน่เดี๋ยวมีใครเปิดเข้ามาเห็นอาจารย์เอาพวงมาลัยมาแขวนพญานาคกูจะตีกระบาลให้ กูวางไว้ประดับสวยงามเป็นศิลปะวัฒนธรรม มึงจะเอาพวงมาลัยมาแขวนกันทำหอกอะไรอย่ามาจุดธูปขอเทพขอทัวขอหวยขอโพยนะ กูตีกระบาลแตกนะ
ครูบาหมูเด้งมาอีกแล้วครูบาหมูเด้ง
คุณบางบุญเด้งมาไหน
ไม่ให้มันพิมพ์กันเยอะแยะเลยครับอาจารย์ครูบา
แนะนำวิธีลดความแค้นแม่ที่ทิ้งเราไปตั้งแต่คลอดหน่อยค่ะแล้วมึงจะไปแค้นเขาทำไม มึงก็เกิดมาแล้วไม่ใช่เหรอมึงก็มีชีวิตรอดปลอดภัยมาดีไม่ใช่เหรอเวลานั้นเขาอาจจะมีเหตุมีปัจจัยในการที่เลี้ยงดูมึงไม่ได้ก็ได้ มึงไม่ต้องไปโกรธไปเกลียดไม่ต้องไปคับแค้นไม่ต้องไปอาฆาตพยาบาทมาดร้าย มึงไม่อยากสนใจเขามึงก็ใช้ชีวิตของมึงต่อไปมึงไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับเขาเขาจะทำอะไรมาเป็นสิทธิ์ของเขาไม่ใช่เรื่องของมึง มึงมีหน้าที่ในการเกิดมาเมื่อเกิดมาตามวิบากกรรมของมึงนั่นคือผลของการกระทำในการใช้ชีวิตของมึงนั่นเรียกว่ากรรมเก่าในชีวิตมึงที่มึงต้องโดนทิ้ง มึงอาจจะเคยทำกรรมเก่าในการทิ้งลูกทิ้งผัวมึงมาก่อนก็ได้ในวันนี้มึงต้องมารับผลจากการกระทำ ไม่ต้องไปโกรธไปแค้น รับผิดชอบหน้าที่ของตัวเองไปใช้ชีวิตของตัวเองไปไม่อยากใยดีมึงก็ใช้ชีวิตของตัวเองไป ไม่ต้องไปกังวากังวล ไม่ต้องไปโกรธไปแค้นไม่ต้องไปโกรธเคือง อยากให้อาจารย์ตั้งพรรคการเมืองก่อนบวชจะช่วยปราบประชาชนได้มากกว่าบวชกูไม่เป็นนะกูไม่ตั้งอะไรพรรคการเมืองการแมงอะไรไม่ต้องมายุ่งกับกูนะกูอยู่ของกูดีพอแล้ว ผมเลิกกับแฟนผมยอมทำทุกอย่างให้เขากลับมาตอนนี้ไม่เครียดมากครับไม่อยากมีชีวิตต่อให้คิดมากแต่ทำยังไงครับ ผมขอคำแนะนำหน่อยครับทรมานมากเลยทำยังไงถึงจะทำใจได้เลิกกับแฟนผมยอมทำทุกอย่างให้เขากลับมา ตอนนี้ไม่เครียดมากครับไม่อยากมีชีวิตเครียดมากเหรอไม่อยากมีชีวิต ต่อให้คิดมากเลย อะไรวะมึงพิมพ์ใหม่เดี๋ยวกูงงว่ะสรุปมึงคิดมึงเครียดหรือมึงไม่เครียดมึงอยากมีชีวิตมึงหรือมึงไม่อยากมีชีวิตเนี่ยกูงงคำถามมึงไปหมดเลยเนี่ย ถามใหม่ดิ เอาอีกแล้วครับอาจารย์เบียร์พักว่างสี่ศอกไทยนิว ไม่จบปะกูว่า สารหาปั่นกระแสกันไปเรื่อยอะนะ อีคนเกลียดกูคงจะสะใจมากในกรณีพระสี่ศอกอะนะ หาว่ากูไปด่าทอต่อว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงพ่อฤาษี มึงรู้เจตนากูเหรอกูถามแค่เนี้ย พวกมึงรู้เจตนากูเหรอ ว่ากูพูดถึงสี่ศอกกูพูดถึงใคร แม้กูไม่ได้เอ่ยชื่อแต่ใจกูไม่มีเจตนาในการปรามาสหลวงพ่อฤาษีเลยแม้แต่นิดเดียว หลายอย่างที่หลวงพ่อสอนกูไม่เห็นด้วยมีไหมมีหลายอย่างที่หลวงพ่อสอนกูเห็นด้วยมีไหมมีมาก มีมาก เพราะกูยึดหลักคำสอนพระพุทธเจ้าแต่กูไม่เคยดูถูกเหยียดหยามปรามาสว่าร้ายต่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์ กูไม่เคยเอาพระมาด่ามีแต่พูดตามธรรม แต่ถ้ากูด่ากูด่าฆราวาสด้วยกัน ในตอนนั้นกูอธิบายไปแล้วว่าในตอนนั้น มันเป็นปีมาแล้ว มีคนมันเอาชื่อหลวงพ่อฤาษีลิงดำมาแอบอ้าง กล่าวว่าพระสี่ศอกสามารถปิดอบายภูมิได้ สามารถปิดนรกได้เลยไปช่วยกันทำไปช่วยกันบริจาคเงินบริจาคทอง มันเป็นมิจฉาชีพไปเล่ขอเงิน ไปเล่ขอเงินชาวบ้านเขาแล้วบอกว่าตัวเองสร้างพระหน้าตักสี่ศอกเพื่อปิดอบาย กูด่าอีแก๊งพวกนั้นกูไม่ได้ด่าหลวงพ่อฤาษี มึงก็พยายามเอากูไปให้กูด่าหลวงพ่อฤาษีให้ได้ มันต่างกรรมต่างวาระกูด่าไอ้คนนั้นไอ้กลุ่มนั้นไอ้แก๊งนั้นมันจะมีอยู่ยุคหนึ่ง ที่คนเนี่ยพยายามออกมาทำพระหน้าตักสี่ศอกแล้วเรี่ยไรบริจาคเงินเพื่อเอาผลประโยชน์เข้าตัวเอง กูเลยด่าไอ้กลุ่มนั้นก้อนนั้นแก๊งนั้น พวกมึงก็พยายามจะเอากูดึงไปเพื่อกลับไปด่าหลวงพ่อฤาษีคนเกลียดกูมันก็ต้องใส่ร้ายป้ายสี แล้วมีการมาพูดถึงกูด้วยนะมันกลับลำมันกลับลำเลยเมื่อก่อนมันก็เป็นคนพูดอยู่ ว่าเคยเห็นผิดมาก่อนปัจจุบันเห็นถูกต้องแล้วกูเห็นผิดในเรื่องเดรัจฉานวิชา กูเห็นผิดในเรื่องร่างทรงหมอดูสะเดาะเคราะห์ต่อชะตา กูจึงเปลี่ยนตัวเองใหม่ได้เลิกเป็นหมอดู แต่เรื่องการถวายพระเรื่องการทำพุทธรูปเรื่องการให้ทานเรื่องการบูชาครูบาอาจารย์เรื่องการศึกษาตามหลักคำสอนพ่อแม่ครูบาอาจารย์ กูไม่เคยบอกเลยว่ากูเห็นผิดในเรื่องนี้มึงไปฟังมาจากไหน คนที่ตกนรกก็ไม่ใช่กูหรอกเพราะกูไม่มีเจตนาในการด่าหลวงพ่อฤาษี แต่คนที่จะตกนรกคือพวกมึงเพราะพวกมึงมีเจตนาในการใส่ร้ายป้ายสีกูด้วยคำไม่จริง เอาเถอะ มึงจะใส่ร้ายป้ายสีกูยังไงก็ตามกูรู้เจตนาตัวกูเองดีว่าเจตนากูพูดถึงใคร กูรู้ตัวเจตนาดีถ้ากูมีเจตนาในการด่าว่าหลวงพ่อฤาษีจริงกูไปนรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัยตามเหตุตามปัจจัยแห่งการกระทำของตัวกูเองแต่ถ้ากูไม่ได้ทำกูไม่ต้องรับผลของการกระทำนั้น กูรู้เจตนาตัวกูเองดีไม่ต้องให้ใครมากล่าวเจตนากู มึงไม่มีทางรู้เจตนากูได้กูคนเดียวเท่านั้นที่รู้เจตนาตัวเองเพราะกูเป็นคนลงมือกระทำดังนั้นถ้ากูมีเจตนาในการว่าร้ายหลวงพ่อฤาษีกูต้องรับผลของการกระทำนั้น แต่ถ้ากูไม่มีเจตนาในการว่าร้ายหลวงพ่อฤาษีแต่มึงมีเจตนาในการใส่ร้ายป้ายสีกูด้วยคำไม่จริง มึงนั่นแหละไปนรก เพราะฉะนั้นมึงเตรียมตัวกันเองดีๆนะเตรียมตัวกันเองดีๆเพราะมึงไม่รู้เจตนากูแต่กูรู้เจตนาตัวเอง เพราะฉะนั้นคนที่ไปนรกไม่ใช่กูแต่เป็นพวกมึงที่ใส่ร้ายป้ายสีกู และอีคนที่บริโภคร่วมก็เตรียมตัวรับวิบากกรรมไว้ด้วยนะ ฟังเขาข้างเดียวไม่ฟังกูไม่ถามกูแล้วไปร่วมบริโภคร่วมกับอีคนที่ใส่ร้ายป้ายสีกูด้วยคำไม่จริง มึงรับผลของการกระทำด้วยนะ รับด้วยกูเตือนมึงแล้วนะรับผลของการกระทำที่บริพาทกูด่ากูเกลียดชังกูช่วยกันแชร์คลิปเพื่อใส่ร้ายป้ายสีกูรับผลของการกระทำด้วยนะกูเตือนแล้วนะกูเตือนทุกคนใครก็ตามที่กูเตือนไม่ค่อยดีนะกูบอกก่อนนะกูเตือนแล้วนะตั้งใจซะกลับตัวกลับใจ กลับตัวกลับใจซะนะเพราะมึงไม่รู้เจตนากูใครต้องการจะใส่ร้ายป้ายสีต่อไปก็เชิญ แล้วใครจะไปร่วมบริโภคร่วมก็เชิญ กูไม่เสียใจเพราะกูไม่ได้ทำเมื่อกูไม่ได้ทำกูจึงไม่ต้องหวั่นกลัวต่อสิ่งใด ทัวร์คนที่ศรัทธาในหลวงพ่อฤาษีจะเกลียดชังกูจะด่าทอต่อว่ากูแค่ไหนเชิญเลยเพราะกูไม่เคยมีเจตนาในการปรามาสว่าร้ายต่อหลวงพ่อฤาษีลิงดำแม้แต่ชั่วขณะเดียวก็ไม่เคยทำ <coughs> เพราะฉะนั้นใครทำรับเองนะ รับเอาเองนะกูไม่เกี่ยวนะ มึงปรามาสกูใส่ร้ายป้ายสีกูรับผลจากการกระทำมึงขวางธรรมพยายามบริโภคร่วมกับคนที่ใส่ร้ายป้ายสีกูมึงก็ไปบริโภคร่วมวิบากกรรมเดียวกับมันนะ รับเองนะ รับเองนะกูจะบอกให้นะกูก็ไม่ธรรมดานะกูบอกให้ มึงเตรียมตัวได้เลยว่าสภาพแต่ละคนจะเป็นยังไงมึงรอดูได้เลย กูไม่ได้เกลียดไม่ได้โกรธไม่ได้อาฆาตพยาบาทมาร้ายไม่ต้องมาขอโทษกู มึงอยากทำอะไรทำไป ไม่ว่ามึงอยากจะใส่ร้ายป้ายสีทำไปไม่ว่ารับผลนะ รับผลฟังจากปากกูนะรับผลของการกระทำมึงด้วย ใส่ร้ายป้ายสีอะไรใครด้วยคำไม่จริงมึงรอรับผลด้วย กูไม่ทำกูไม่ต้องรับ จบแค่นั้นเนาะ กูไม่อิจฉาละอาใจเลยจะเกลียดกูจะด่ากูเชิญเลยเชิญเลย จะทัวร์ลงแค่ไหนก็ตามแต่เวลามาลงกูอย่าลืมนะกูด่ามึงกลับนะ มึงรับให้ได้นะถ้ารับไม่ได้อย่าสาระแนมานะ กูเตือนแล้วนะอย่าสาระแนมานะเตือนแล้วนะ อยากฟังเรื่องกระโถน อ๋อ กระโถนเนี่ย สีฟ้ากูไม่เคยมีเลยกูมีแต่สีแดงกับอลูมิเนียม วันเนี้ยกูไปบ้าน พุทธมนทา บ้านพุทธมนทาของครูลิลลี่ ครูลิลลี่ที่สอนภาษาไทยอะนะ เขาเชิญกูไปบรรยายธรรมสอนสมถะวิปัสสนาของผู้ปฏิบัติธรรมที่บ้านพุทธมนทาที่บ้านเขาสวยมากบรรยากาศดีมากกูชอบสุดๆกูอยากได้เป็นบ้านกูเลยกูอยากได้ครับกูอยากได้เป็นที่ครอบครองเลยกูฝากบอกครูลิลลี่ด้วยนะเดี๋ยววันไหนกูจะไปนอนที่นั่นขอยืมสถานที่ในการฝึกคนปฏิบัติธรรมหน่อยบรรยากาศดีโคตร แล้วเขาก็มีพิพิธภัณฑ์ของโบราณที่บ้านเขา สวยมาก กูก็เดินไปเจอกระโถนคือกูไม่ได้พูดเลยว่ากระโถนใบนี้สวยลูกศิษย์กูก็พูด ว่ามันสวยมากเลยกูว่าไม่ได้พูดเลย กูเห็นว่ากูก็หยิบหยิบจับจับ แล้วขากลับ เหมือนเขาไปคุยกันดีท่าไหนไม่รู้คงเจ้าหน้าที่คงไปบอก คุณลิลลี่ก็เลยมอบกระโถนใบนี้ให้กู สีฟ้าเป็นใบแรกที่กูมีสีฟ้ากันแล้วสมบูรณ์ด้วยนะ สมบูรณ์แบบด้วยกระโถน
จากเช็คโกเลยครับอาจารย์
คุณลิลลู่ไปคุณลิลลี่
เช็ค
กระโถนทุกบางเป็นเช็คโกอยู่แล้ว
ครับผม
โดยมาก สนิมแทบจะไม่กินเลยโคตรข้างสมบูรณ์เลย นี่ คุณลิลลี่ให้มาขอบคุณคุณลิลลี่ด้วยอนุโมทนาเชิญไปบรรยายแล้วยังให้กระโถนกูกลับมาอีกกระโถนเขามีเป็น10 ใบเลยมึง สวยๆทั้งนั้น กูได้มาใบหนึ่ง กูดีใจมากวันนี้กูไปกูไม่ดีใจอะไรเท่ากูได้กระโถนกลับมานะ นี่ขอบคุณคุณครูลิลลี่ กูได้แล้วกระโถน นี่ อันนี้ก็กระโถน อันนี้ได้มาจากงานที่ไปรับรางวัล มีน้องผู้ชายคนหนึ่งเขาเอามาให้กูเหมือนกับที่กูเอาไปออกรายการทุกประการแต่ใบเนี้ยสีมันจะดูใหม่กว่าสีมันดูสดกว่า มีรอยตำหนิเล็กน้อยคือรอยสนิมตรงเนี้ยนะขอบคุณอนุโมทนาด้วยได้แล้วอีกใบหนึ่งใบนี้สมบูรณ์กว่าใบที่อาจารย์เอาไปออกรายการเดี๋ยวเอาใบนี้ไปออกรายการ เมื่อวานว่าจะให้ดูกระโถนอลูมิเนียมว่ามันมีทั้งหมด3ไซส์ นี่อันนี้ไซส์ใหญ่ อันนี้ไซส์กลาง แล้วอันนี้ไซส์จิ๋ว นี่3ใบกระโถน คอลเลกชันกูเป็นไงล่ะ สุดยอดกระโถนไหมล่ะอลูมิเนียม3ใบนี่
เขาก็ให้มาวันงาน
ให้มาใช่นะอันนี้เขาให้มา อันนี้ให้มาวันงานมอบรางวัลกูแทบกรี๊ดเลยกระโถนใบเนี้ยกูบอกให้หายากมากใบเล็กยิ่งเล็กยิ่งแพงยิ่งเล็กยิ่งหายาก ใบนี้ว่ายากแล้วนะใบนี้ยากกว่าใบนี้ก็หายากอันนี้เพื่อนกูให้มาสมัยเพื่อนกูเป็นหมอดูนะ อันนี้กูซื้อเองใบใหญ่มันหาไม่ยากอลูมิเนียมมันหาง่ายอีใบเล็กเนี่ยหายาก นี่3ใบ นี่คอลเลกชันกระโถนกู <coughs> คุณลิลลี่ให้มา สีฟ้าใบแรกเลยที่กูมีสีฟ้าเดี๋ยวกูเอาไปเปลี่ยนไปออกรายการบ้างดีกว่า หาสีฟ้าไปบ้าง
เรียน เรียน
แต่คนมันเคยชินกับสีแดงกระโถนมันต้องแดง
มันสวยอ่ะอาจารย์
สีฟ้าเดี๋ยวเอาไปออกรายการบ้างไม่ค่อยมีสีฟ้าไปออกรายการเลยเดี๋ยวกูเอาไปออกรายการบ้าง
สงสัยได้ไปโหนกระแสไอ้นี่แน่เลยอาจารย์
กูไม่มีขายนะกระโถนรุ่นพวกนี้ไม่มีขายกูบอกเลย จะอยู่ตามบ้านเก็บของเก่าตามพิพิธภัณฑ์เท่านั้น ตอนนี้เริ่มออกมาตั้งโชว์กระโถนกันแล้วเก่าๆกระโถนเก่าหายากนะมึงกูบอกให้ไอ้กระโถนที่มึงซื้อในแอปส้มแอปม่วงอะนะมันเป็นของใหม่ทรงมันไม่ใช่ทรงนี้ มันเป็นของแบบของยุคใหม่อะมันจะไม่สวยเหมือนของแบบเก่า ทรงกระโถนอะมันเห็นได้ชัดเจนเลยเนี่ยของเก่ามันจะเป็นทรงกระโถนแบบนี้ เนี่ยมึงดูได้เลยมันจะเป็นทรงเดียวกันหมดถ้าเป็นแบบเก่าอะนะ เนี่ยมันจะเป็นทรงเดียวกันถ้าของใหม่จะไม่ใช่แบบนี้ หายาก เขาให้กูมาทั้งนั้นเนี่ย3 ใบ 4 ใบเนี่ย เอาไปออกท็อปนิวนะมันใหญ่กว่าเพื่อนไงสีฟ้าเปิดตัวกระโถนวันที่28อย่างนี้เหรอ